ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ สำหรับท่านที่อยู่บ้านเหงาๆคิดเลขกันไปถึงไหนแล้วครับ สวดมนต์ภาวนาให้ถูกหวยปีใหม่ ทั้งปีนะครับมาดูช่องนี้แล้วกดติดตามนะครับอาจารย์ จะแถมสูตรให้ จะวิเคราะห์ แบบไม่รู้เรื่องว่าเลขจะออกอะไรให้ท่าน ได้ดูครับแล้วก็ไม่ต้องเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้เป็นสูตรดับหลักสิบล่างนะดับหลักสิบล่างนี่อ่านได้ดีนะครับ งวดที่แล้วก็ดับศูนย์งวดที่ผ่านมานี่ วันที่สามสิบธันวานี่ออกสามหก ดับศูนย์ก็ถูกต้องนะครับ เนี่ยครับพร้อมสถิติให้ดูนะ สถิติก็มีร้อยงวดงวดที่แล้วนะ แบบเนี้ยครับ สำหรับท่านที่ยังไม่เคยเห็นก็เดี๋ยวจะให้เห็นอีกทีหนึ่ง สำหรับท่านที่บ่นว่าไม่อยากดูย้อนหลัง มันเบียหรือมันเสรงอะไรก็แล้วแต่ครับ ก็ไม่เป็นไรครับกดข้ามไปก่อนแล้วก็มาดูเลขดับสิบล่างกันใหม่ครับ อย่างวันที่หนึ่งดับห้านะ ออกเจ็ดหนึ่งนะครับดับถูกต้องนะ อ่าอาจารย์เกริ่นนะแล้วก็ ไปกันได้นะครับ อาจารย์พูดมากก็ไม่ดีครับเอาพูดแต่ที่สำคัญ ตรงไหนไม่คันอาจารย์ก็จะไม่พูดครับ แต่ที่จริงมันก็คันทั้งหมดนะครับ สำคัญทั้งหมดแหละ ถ้าเลื่อนไป ไม่พูดไม่จาไม่กล่าว เดี๋ยวหาว่าเป็นใบ้อีก มีหลายข้อหาครับที่จะโดน ดับสิบล่างวันที่สามสองดับเก้าครับออกศูนย์สอง มันดับดีนับนานดับนานเกินนะครับก็ระวังไว้ด้วยนะ เป็นเพียงข้อมูลที่เสนอ ให้ได้รู้ได้เห็นนะครับ มันเชื่อถือได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ อย่าเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ดับสิบล่างงวดแปดสิบดับเก้าออกสามเก้าครับ สิบนะครับดับถูกต้อง ดับสิบล่างงวดเก้าสิบดับหนึ่งออกเจ็ดศูนย์ ดับสิบล่างงวดที่หนึ่งร้อย ดับสี่ ดับสิบล่างงวดที่หนึ่งร้อยหนึ่ง ดับศูนย์ครับงวดที่แล้วที่บอกไว้นะ ดับสิบล่างงวดที่หนึ่งร้อยสองคืองวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับดับหนึ่งนะครับ ดับหนึ่งนะ งวดที่แล้วให้ดับศูนย์นะครับ วิธีทำก็มีให้ดูแล้วครับ อี พี ยี่สิบเก้านะไปดูกัน แบบเต็มเต็มตาครับ วันนี้อาจารย์ก็อัปเดตให้ ครับอัปเดตให้แล้วดับหนึ่งหลักหลักสิบล่างครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่นะครับ เนี่ยครับ งวดที่แล้วดับศูนย์ออกสามหกนะครับนี่ดาว cut T up zero cut T down อ่า T down ไม่ใช่ T up ครับ down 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 no up I speak mistake fail นะ ดับสิบ ดับสิบล่าง T down เนี่ยดับศูนย์ งวดใหม่ก็ สิบเจ็ด นิวนะ สิบเจ็ดมกรา หกสี่ดับหนึ่งนะครับ ดับมาร้อยร้อยหนึ่งงวดแล้วนะ ข้อมูลนี้เป็นเพียงการคำนวณนะครับ อย่าเชื่อมากนัก เดี๋ยวจะมีปัญหา กับต่อมความเชื่อของท่านเดี๋ยว พูดอะไรเดี๋ยวไปเชื่อคนอื่นยากครับ อาจจะมาเชื่ออาจารย์จะหมดใจนะ ข้อมูลที่เอาไปใช้ต้องยอมรับ ความเสี่ยงนะครับ เอาเอง ถ้ารวยก็รับเองแต่ถ้าโดนกินก็ น่าเศร้านิดหนึ่งครับงวดใหม่ก็เอาใหม่ครับเดี๋ยวก็ถูกนะครับ ดูข้อมูลให้ดีๆนะ อย่ามีอคติอย่าคอมเมนต์ทำลายสุขภาพจิต ผู้ให้นะครับเพราะผู้ให้มีจิตอ่อนแอครับ จิตอ่อนแต่ใจแข็งนะเอ๊ะจิตกับใจมันต่างกันไหมเนี่ย นะครับมีความมุ่งมั่นที่จะสู้ครับ ถึงไม่รู้เรื่องหวยแต่ก็จะสู้เพื่อทุกคนนะครับ มาช่องนี้แล้วก็ กดติดตามไว้เลยนะครับรับรองมีทั้งผิดหวังและสมหวัง มีทั้งรอยยิ้มมีทั้งน้ำตา คละเคล้ากันไปนะครับ แต่จะพยายามทำให้มีรอยยิ้มมากที่สุดครับนี่ปีใหม่แล้ว อาจารย์ก็ปรับแผนอยู่เลยสำหรับห้อง วี ไอ พี นะครับ อาจารย์ก็จะคัดเลขเด็ดๆให้เหมือนเดิมนะครับ โปรดดูข้อมูลอาจารย์ที่ส่งให้ไว้บ้างครับ งวดใหม่นี่ข้างล่างก็มีทีเด็ดอีกแล้วครับงวดนี้เขย่าขวัญสนั่นเมืองเลย ไม่ได้โม้ครับแต่ผมมั่นใจแบบคนไม่รู้เรื่องหวยเลยนะครับ เอ๊ะจะเชื่อได้ไหมเนี่ย บางคนบอกว่าพูดมากก็ไม่ดีครับแต่ถ้าอาจารย์ไม่พูดมันเงียบไปนี่ เหมือนกับดูอะไรบนจอก็ไม่รู้นะ ครับวิธีทำก็ นี่ครับ มีอยู่เห็นอยู่ครับบางคนทำไปแล้วแต่บางคนที่ยังงงยังทำไม่ได้ อาจารย์ก็จะคอยอัปเดตให้บ้างบางสูตรนะครับ กรุณากดติดตามแล้วสำหรับท่านที่จะสมัคร ดูห้อง วี ไอ พี ใน YouTube นะครับไม่ใช่ห้อง วี ไอ พี ใน ไลน์ นะครับ เวลาท่านดูวิดีโออัปเดตล่าสุดนะ แบบไม่ได้เข้าเว็บอยู่ข้างนอกหรือแบบ ส่งวิดีโอไปให้นะ มันจะมีปุ่มชื่อสมัครอยู่ใต้ชื่ออาจารย์แอดคารามายนะครับ กด จุ๋งไปตรงนั้นเลยครับมันก็จะ pop up ขึ้นไปวิธีการสมัครนะครับ อาจารย์ไม่บังคับครับมันอยู่ที่ความศรัทธาของท่านเพราะว่าทำกับ YouTube เงินไปผ่านทาง YouTube นะครับ YouTube ก็มาแบ่งให้อาจารย์เป็นเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาถูกเวลามีโชคก็ว่ากันไปครับตอนนี้ก็ดูฟรีไปก่อนเดี๋ยวจะไม่สบายใจอะไรวะ ดูแป๊บเดียวแม่งพูดเรื่องตังอีกแล้ว ไม่ใช่นะครับคือมันเป็น ธรรมเนียมตรงนี้ครับไม่สมัครไม่เป็นไรครับไม่ อะไรทั้งนั้นก็ดูไปเฉยๆครับดูไปแบบ มุ่งมั่นหาสูตรอย่างเดียวไม่สนเรื่องอื่นละ นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ตอนนี้สวัสดีก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆใหม่ๆ ข้อมูลเก่าแล้วแต่อัปเดตให้ดูใหม่สำหรับสูตรที่คิดว่าเป็นไปได้ครับส่วนข้อมูลที่อาจารย์ <coughs> ไม่ได้อัปเดตนะขออภัยครับท่านก็ไปดูย้อนหลังได้ว่า ว่าท่านชอบไหมที่มันออกแล้วมันชนกันแล้วมันตรงมันมานะ แต่อาจารย์ไปดูแล้วบางครั้งนี่เอ๊ะงวดใหม่มันไม่น่าหรือยังไงไม่รู้ แบบคนไม่รู้เรื่องครับมันก็เลยแบบบางทีไม่ได้อัปเดตต่อไป ข้อมูลทุกข้อมูลมีคุณค่านะครับสูตรทุกสูตร อย่าบอกว่าเยอะมั่ว เลือกก็ เลือกเยอะก็มั่วเลือกน้อยก็มั่ว ถ้าดวงไม่ดีถ้าเลือกสูตรอะไรนี่ไม่รู้นะ ก็พยายามติดตามดูที่อาจารย์เกริ่นให้ฟังนะครับว่าพูดอะไรบ้างเพราะอาจารย์นี่ก็ไม่รู้จริงๆนะอาจารย์ก็เลือกมั่วให้แต่ว่า มันจะมีความพิเศษอยู่คือทำหวยมา สักครู่หนึ่งครับไม่ถึงร้อยปีครับทำ ยังทำหวยยังไม่ถึงร้อยปีครับเพิ่งทำ เพราะฉะนั้นไม่รู้จริง เห็นแจ้งในเรื่องของกองสลากนะครับสวัสดีครับ